大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนบทบทที่สิบนะคะ ไปในหน้าที่ห้าสิบแปดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนในหน้าที่ห้า ห้าสิบเก้าแล้วก็หกสิบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่หกสิบดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ ค่ะคำแรกนะคะ跟跟老师读อ่านตาม老师นะคะชื่อชื่อที่แปลว่ากินหรือรับประทานนะคะ十十สิบ日日พระอาทิตย์日พระอาทิตย์นะคะ ต่อไป水水ใคร ปู้ ปู้ ไม่ ตุ้ย ตุ้ย ถูก อ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะอ่านว่า ปูตุ้ย ปูตุ้ย ไม่ถูก อะ อะ คำนี้นะคะ เป็นคำเหมือนประมาณเป็นคำอุทานนะคะ ก็คือ ออหรือโอ นั่นไง ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ชื่อ ชื่อ ชื่อ十十十日日水水不不对对不对不对อะอะต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดในหนังสือที่หน้าห้าสิบเก้าเลย เปิดหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะ ค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我是谁我是谁我ที่แปลว่าฉัน是ที่แปลว่าเป็นหรือคือนะคะ ในบริบทนี้จะแปลว่าคือ 谁谁ใคร我是谁ฉันคือใคร ค่ะ เหมือนประโยคนี้นะคะ จะเป็นเพื่อนนะคะที่เล่นเอ่อทายนะคะ ว่าฉันชื่ออะไร เธอชื่ออะไรประมาณนี้นะคะอ่ะดูเพื่อนผู้ชายคนนี้นะคะ เขาโดนปิดตาใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนผู้หญิงก็ถามว่า我是谁ฉันคือใคร อ่ะเพื่อนผู้ชายก็เริ่มทายแล้ว你是芬เธอคือเฟิน你คุณหรือเธอ ประโยคนี้นะคะ เราซื้อใช้คำว่าเธอ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ ค่ะ你是芬เธอคือเฟิน不对不对ไม่ถูก อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ你是芬เธอคือเฟินใช่ไหมอ่ะ เพื่อนผู้ชายคนนี้เริ่มทายแล้ว เพื่อนผู้หญิงคนนี้ตอบว่า不对ไม่ถูกหรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มอ๋อ นึกออกแล้วใช่ไหมคะอ่ะ你是丽丽อ่ะ你是丽丽อ่ะ ภาษาจีนอ่านว่าลี่ลี่นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือลี่ลี่นะคะลูกอ๋อ เธอคือลี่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 ก็ตอบว่าอะไรคะ对是我对แปลว่าใช่นะคะ หรือแปลว่าถูกก็ได้นะคะถูก ถูกต้องนะคะ หรือถูก ใช่นะคะ ฉันเอง对是我ค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆอ่าดูที่ลี่ลี่เลยนะคะ我是谁我是谁你是芬你是芬不对不对ไม่ถูก啊你是丽丽啊你是丽丽对是我ใช่ฉันเองค่ะการบ้านวันนี้นะคะ เราซื้อก็มีการบ้านนะคะ คือให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำหน้าที่หกสิบสอง ให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำเองก่อนแล้วหลังจากนั้นเราซื้อเราค่อยมาดูเฉลยของเราซื้อนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือคำตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกนะคะ ที่เอาไว้ไปเติมใส่ในนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยคำแรกนะคะ อ่านว่าต้าหลง ต้าหลงคือชื่อคนใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะต้าหลงคือชื่อคนสุยสุยแปลว่าใครอ่ะอันนี้ต้องอยู่ในประโยคคำถามถูกไหมคะเด็กๆ ต่อไป我是芬我是เฟินฉันคือเฟินอ่ะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยนะคะ A ถามว่า你是จุดจุดจุดอ่ะเรามาเลือกกันเลยในนี้นะคะอ่ะต้องตอบข้อสองนะคะ ตอบว่าเธอคือใครนะคะ ต้องตอบว่า你是谁ให้เด็กๆเขียนเป็นพินอินนะคะ ไม่ต้องเขียนตัวจีนนะคะอ่ะใครถูกติ๊กถูกเลย你是谁เธอคือใคร ต่อไป B ตอบว่า我是จุดจุดจุดอ่านึกออกไหม ฉันคืออ่าต้องหาในนี้นะคะ มีชื่อคนไหมเอ่ยอ่ามีเจอแล้ว ข้อที่หนึ่งนั่นเอง ฉันคือต้าหลงอ่ะเอาพินอินมาใส่ได้เลยก็คือในข้อที่หนึ่งนะคะ ฉันคือต้าหลงอ่ะต้าหลง ภาษาจีนพูดว่า我是ต้าหลงอ่ะใครถูกติ๊กถูกเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ你是丽丽吗你是丽丽吗เธอคือลี่ลี่ใช่ไหม เธอคือลี่ลี่ใช่ไหมอ่ะขอตอบว่าอะไรคะ不对不对ที่แปลว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อ่ะเหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ我是เฟินฉันคือเฟินวอที่แปลว่าฉันชื่อที่แปลว่าคือเฟินที่แปลว่าชื่อคนอ่ะ不对我是เฟินไม่ใช่ ฉันคือเฟินอ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ你是谁你是谁我是大龙我是大龙你是丽丽吗ข้อที่สองนะคะ你是丽丽吗你是丽丽吗เธอคือลี่ลี่ใช่ไหมเธอคือลี่ลี่ใช่ไหม不对不对我是芬我是芬อ่าเด็กๆคะ F ตัวนี้นะคะใช้ F ตัวใหญ่นะคะใช้ F ตัวใหญ่นะคะเนื่องจากเป็นชื่อเฉพาะนะคะเป็นชื่อคนนะคะเด็กๆอ่าตอบว่า我是芬 F ตัวใหญ่เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆอ่ะ F เฟินเฟินเขียนแบบนี้นะคะอ่ะ我是เฟินไม่ใช่ฉันคือเฟินค่ะสำหรับการบ้านวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่เขียนเสร็จแล้วนะคะส่งการบ้านมาให้เราซื้อในกลุ่มได้เลยค่ะสำหรับนี้ใจเจียนค่ะ